สายลมฤดูหนาวพัดเอื่อย ชวนให้ขนลุกซู่ แต่ความอบอุ่นของการเฉลิมฉลองกลับปกคลุมทั่วผืนน้ำแห่งแม่น้ำ Chao Phraya หิวแล้ว หิวเนื้อ ผจญภัย ลูฟี่คนนี้จะสำรวจทุกซอกทุกมุม กัปตันหมวกฟางตะโกนก้อง กระโดดจากเรือเทาซันซันนี่ ลงสู่ท่าเรือที่ประดับประดาด้วยโคมไฟหลากสีสัน กลิ่นหอมกรุ่นของอาหารไทยลอยแตะจมูก ทั้งผัดไทยหอมหวาน แกงเขียวหวานกลมกล่อม และข้าวเหนียวมะม่วงชวนน้ำลายสอ เสียงดนตรีไทยบรรเลงคลอเคล้าเสียงหัวเราะ ผู้คนแต่งกายด้วยชุดผ้าไหมงดงามเดินขวักไขว่บนผืนน้ำเบื้องหน้า Krathong นับพันลอยระยิบระยับ ราวกับดวงดาวที่ตกลงมา บรรยากาศแห่งเทศกาลลอยกระทงในประเทศไทยที่ทุกคนรอคอยได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างอลังการ ลูฟี่ อย่าเพิ่งวิ่งไปไหน นามี่ผู้บัญชาการเดินเรือตะโกนไล่ตาม เราต้องศึกษาวัฒนธรรมก่อนสิ ขณะที่ลูฟี่กำลังพุ่งเป้าไปที่ร้านโรตีสายไหม สันจิพ่อครัวหนุ่มสุดหล่อ ก็กำลังง่วนอยู่กับการสร้างสรรค์เมนูฟิวชั่น ระหว่างครัวไทยกับวัตถุดิบที่หามาได้ โอ้ คุณผู้หญิงครับ ดอกไม้ในมือของคุณสวยงามไม่แพ้รอยยิ้มเลยครับ ให้ผมช่วยถือนะครับ เขาโปรยเสน่ห์ไปทั่วท่าเรือ โรบินนักโบราณคดีสาวเงียบขรึมกำลังศึกษาประวัติความเป็นมาของเทศกาลอย่างตั้งใจ เทศกาลลอยกระทงเป็นการขอขมาพระแม่คงคาและสะเดาะเคราะห์ไปในตัว เธออธิบายด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล อุศพพลทหารเรือขี้ขลาด แอบสะดุ้งเมื่อได้ยินคำว่า พระแม่คงคา น่ากลัวจัง ถ้าแม่น้ำมีวิญญาณ โคอาล่าจะกลายร่างไหมนะ เขาพึมพำกับชอปเปอร์ที่กำลังตื่นเต้นกับกระทงรูปสัตว์ต่างๆ น่ารักจังเลย ชอปเปอร์อยากลอยกระทงบ้าง ช่างซ่อมเรือแฟรงกี้กำลังตะลึงกับความสวยงามของเรือที่ตกแต่งด้วยกลีบดอกไม้ ซุปเปอร์ นี่มันสุดยอดจริงๆ ส่วนโซโล่ไม่ต้องสงสัยเลย เขามีอันต้องหลงทางไปไกลโพ้นแล้ว ขณะที่แสงเทียนจากกระทงเริ่มสว่างไสวมากขึ้น ลูฟี่ก็ไปสะดุดตากับกระทงขนาดใหญ่พิเศษกระทงหนึ่ง มันถูกประดิษฐ์ขึ้นอย่างวิจิตรบรรจง ด้วยดอกบัวสีชมพู ประดับด้วยมาลัยดอกมะลิ กล้วยและอ้อยวางเรียงรายอย่างสวยงาม และมีธูปเทียนปักอยู่กลางกระทง หญิงชราคนหนึ่งนั่งเฝ้ากระทงนั้นด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหวัง Krathong ของท่านยายสวยที่สุดเลย ลูฟี่เอ่ยปากชม แต่แล้วลมกระโชกแรงก็พัดมาทำให้ Krathong ของยายหลุดลอยออกไปอย่างรวดเร็ว มุ่งหน้าไปทางกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก แย่แล้ว Krathong กำลังจะหายไป ลูฟี่ร้องเสียงหลง ด้วยสัญชาตญาณของกัปตันที่ต้องปกป้องทุกสิ่งที่ขวางหน้า เขาไม่รอช้า พุ่งตัวลงไปในแม่น้ำทันที ยายจ๋าไม่ต้องห่วง ลูฟี่คนนี้จะไปเอา Krathong คืนมาให้ เขายืดแขนยางออกไปคว้า Krathong ท่ามกลางเสียงหวีดร้องตกใจของผู้คนที่อยู่รอบข้าง แม่น้ำ Chao Phraya ในคืน Loy Krathong นั้น เต็มไปด้วย Krathong นับพันที่ลอยอยู่เต็มผืนน้ำทำให้การว่ายน้ำเป็นไปอย่างยากลำบาก ลูฟี่พยายามยืดแขนยางออกไป แต่การจะคว้า Krathong ขนาดใหญ่กลางกระแสน้ำเชี่ยวกรากนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย โอ้ย เกือบชน Krathong คนอื่นแล้ว เขาร้องเมื่อเกือบจะปัด Krathong เล็กๆ หญิงชราผู้นั้นมองตามด้วยแววตาแห่งความหวาดหวั่นแต่ก็ยังคงความหวัง หนูเอ๋ย Krathong นั้นคือคำอธิษฐานของยายสำหรับหลานตัวน้อยที่กำลังป่วยหนัก เธอกล่าวเสียงแผ่ว ลูฟี่ชะงักไปชั่วขณะ แววตาที่เคยมุ่งมั่นกับการผจญภัย ก็ฉายแววความเข้าใจลึกซึ้งขึ้นมา คำอธิษฐานเหรอ ไม่ใช่แค่ Krathong ธรรมดาใช่ไหม เขารู้สึกถึงภาระหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาทันที มันไม่ใช่แค่การเอาของคืน แต่มันคือการปกป้องความหวังของใครบางคน และในระหว่างที่เขากำลังต่อสู้กับกระแสน้ำ เจ้าจ๋อตัวเล็กที่แสนสุขสนก็พุ่งเข้ามาหมายจะแย่งกล้วยบน Krathong ทำให้ Krathong ล้มเอียงหวุดหวิด ลูฟี่ต้องใช้ทักษะยางยืดทั้งหมดเพื่อรักษาสมดุลของ Krathong ศักดิ์สิทธิ์นี้ นี่แน่เจ้าจ๋อตัวแสบ ลูฟี่ใช้หมัดยางยืดยื่นออกไปสะกิดเจ้าลิงอย่างเบามือ ไม่ให้มันทำร้าย Krathong เจ้าจ๋อตกใจวิ่งหนีไป เฮ้อ เกือบไปแล้ว ลูฟี่สูดหายใจลึก เขาค่อยๆใช้แขนยางที่ยืดยาวออกไป ประคอง Krathong ให้ลอยเหนือกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากอย่างระมัดระวังที่สุด เขาต้องระวังไม่ให้ Krathong ของคนอื่นเสียหายไปพร้อมกันด้วย ถ้า Krathong นี้มีความสำคัญขนาดนั้น ฉันจะพามันกลับไปให้ยายเอง แสงเทียนจาก Krathong นับพันสะท้อนในดวงตาของลูฟี่ เขาเห็นใบหน้าของคนมากมายที่ส่ง Krathong ของตนลงสู่แม่น้ำ ต่างก็มีความหวังและความปรารถนาแตกต่างกันไป ลูฟี่รู้ดีว่าเขาต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ ไม่ใช่แค่เพื่อยาย แต่เพื่อความเชื่อและความหวังของทุกคน ในที่สุดหลังจากว่ายทวนกระแสน้ำมาสักพัก เขาก็สามารถนำ Krathong ของยายกลับมาที่ฝั่งได้อย่างปลอดภัย แม้ตัวจะเปียกโชก แต่รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาก็เปี่ยมด้วยความสุข ยายชราน้ำตาคลอเบ้าด้วยความซาบซึ้งใจ เธอจุดเทียนบน Krathong อีกครั้ง ก่อนจะค่อยๆ ปล่อย Krathong ให้ลอยไปอย่างช้าๆ ท่ามกลางสายตาของเหล่าโจรสลัดหมวกฟางที่มองดูด้วยความเข้าใจ ขอบใจนะพ่อหนุ่ม ขอให้คำอธิษฐานของหลานยายเป็นจริงด้วยเถิด เธอกล่าวพร้อมรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความหวัง ไม่เป็นไรหรอก เพราะฉันคือกัปตันลูฟี่ไง เขาตอบอย่างร่าเริง หลังจากนั้นพวกลูฟี่และเพื่อนๆก็ช่วยกันประดิษฐ์ Krathong ของตัวเอง สันจิทำ Krathong รูปหัวใจให้กับนามี่และโรบิน อุซปทำ Krathong รูปเมอรี่ ส่วนชอปเปอร์ทำ Krathong รูปกวางเรนเดียร์ตัวน้อย ลูฟี่ทำ Krathong ที่เต็มไปด้วยเนื้อ ทุกคนต่างก็อธิษฐานขอพรและปล่อย Krathong ลงสู่แม่น้ำท่ามกลางเสียงเพลง และพลุไฟที่สว่างไสวเต็มท้องฟ้า สะท้อนในผืนน้ำที่เต็มไปด้วย Krathong ระยิบระยับ นี่แหละผจญภัย Loy Krathong สนุกที่สุดเลย ลูฟี่ตะโกนก้อง ก่อนจะหันไปคว้าจานผัดไทยที่ซันจิทำไว้ แต่ตอนนี้หิวแล้ว เนื้อเนื้อขอเบิ้ลจานใหญ่เลยนะ เทศกาล Loy Krathong ยังคงดำเนินต่อไป บันทึกการผจญภัยของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางในดินแดนแห่งรอยยิ้มนี้ จะเป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่ไม่มีวันลืมเลือน และใครจะรู้ว่าการผจญภัยครั้งต่อไปจะนำเขาไปที่ไหน